ในวันนี้ช่อง Ride Passion ขอพาทุกคนไปสัมผัสกับยานพาหนะที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก และเป็นความภาคภูมิใจครั้งใหม่ของเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยนั่นก็คือ Pattaya Sparkling Tuk Tuk รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในสไตล์กระบะดัดแปลงสุดล้ำที่กำลังทำให้โลกออนไลน์สะเทือน เพราะนี่ไม่ใช่แค่ตุ๊กๆธรรมดาที่เราคุ้นตาบนท้องถนนของพัทยา แต่เป็นการยกระดับตุ๊กๆไทยให้กลายเป็นยานพาหนะที่มีความทันสมัย แข็งแรงสวยงาม และตอบโจทย์ทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ใช้งานท้องถิ่นแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงเครื่องยนต์ที่แน่นขึ้นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวขึ้น และฟังก์ชันใหม่ที่ทำให้ตุ๊กๆคันนี้กลายเป็นยานพาหนะอเนกประสงค์สไตล์ปิกอัพที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการโดยสารและการขนสัมภาระ พร้อมเติมเต็มสีสันให้กับถนนสายท่องเที่ยวในปี สองพันยี่สิบหก ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Pattaya Sparkling Tuk Tuk สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถูกออกแบบด้วยแนวคิดที่แปลกใหม่ ด้วยความตั้งใจให้ตุกๆไม่ใช่เพียงแค่พาหนะรับส่งนักท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ความทันสมัยของเมืองชายทะเลที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก ดีไซเนอร์ได้นำเอกลักษณ์เดิมของตุกๆไทยมาผสมผสานเข้ากับเส้นสายแบบยานยนต์สมัยใหม่ ทำให้รูปทรงดูเฉียบคมมากขึ้นไฟหน้าเลดใหม่ทรงเพรียวมีลายเฉพาะตัวของรุ่น Sparkling ที่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความสนุกสนานแบบรถท่องเที่ยวของพัทยา โครงสร้างตัวรถเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุผสมที่เบาขึ้นแต่ทนทานกว่าเดิม ทำให้น้ำหนักรวมของตัวรถลดลงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้การทรงตัวดีขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง หนึ่งในจุดเด่นสำคัญที่สุดคือส่วนท้ายของรถที่ถูกปรับให้เป็นสไตล์ปิกอัพทำให้พื้นที่ด้านหลังสามารถใช้ได้หลากหลายมากขึ้น การวางเบาะหลังแบบยกพื้นทรงลอยให้มุมมองนักท่องเที่ยวที่กว้างขึ้น รองรับผู้โดยสารได้ สี่ถึงหก คนอย่างสะดวกสบาย ขณะเดียวกันหากนำเบาะออกหรือพับเก็บก็สามารถเปลี่ยนเป็นพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางกล่องบรรทุกสินค้าหรือลำโพงเครื่องเสียงสำหรับกิจกรรมริมชายหาด รถรุ่นนี้จึงเป็นที่ชื่นชอบของทั้งผู้ประกอบการรถรับจ้าง ร้านค้าชายหาดและแม้แต่นักท่องเที่ยวที่ต้องการเช่ารถแบบอเนกประสงค์เพื่อตระเวนชมเที่ยวเมืองพัทยาได้อย่างอิสระ ในด้านขุมพลัง Pattaya Sparkling Tuk Tuk สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ hybrid generation ใหม่ที่ผสมผสานพลังงานน้ำมันกับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยออกตัว ทำให้การเร่งความเร็วดีขึ้นกว่าเดิมถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงลดลงและยังลดมลพิษในเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาได้อย่างมีนัยสำคัญ เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังเพียงพอสำหรับการบรรทุกคนและสัมภาระโดยไม่รู้สึกหน่วง แม้จะขึ้นทางลาดชันหรือวิ่งบนถนนลูกรังตามเส้นทางรอบเขาพระตำหนัก นอกจากนี้ยังมีโหมดประหยัดที่เหมาะสำหรับผู้ขับที่ต้องการลดต้นทุน และโหมดสปอร์ตที่จะให้ความเร้าใจแบบที่ไม่คิดว่าตุกๆจะทำได้มาก่อน เสียงเครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้แน่นขึ้น ฟังดูดังขึ้นแต่ยังไม่ดังจนรบกวนนักท่องเที่ยวบนถนนชายหาดในช่วงกลางคืน มาถึงจุดขายสำคัญของรุ่น Sparkling ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบรรยากาศแสงสีของเมืองพัทยา นั่นคือชุดไฟประดับรอบตัวรถที่ออกแบบมาให้เรืองแสงแบบเฉพาะของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทั้งไฟซ่อนใต้ท้องรถไฟโปร่งแสงที่แผงข้าง และไฟเส้น อาร์ จี บี รอบกรอบหลังคาที่สามารถแสดงสีได้มากกว่า สามสิบ แบบปรับได้ตามโหมดการขับหรืออารมณ์ของผู้ขับ เช่นโหมด Beach ที่จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลโหมด Night Vibe ที่ให้แสงสีม่วงนีออน และโหมด Festival ที่แสดงสีหลายแบบแบบไหลต่อเนื่อง เหมาะกับการวิ่งรับนักท่องเที่ยวในโซน Walking Street หรือถนนเลียบชายหาดตอนกลางคืนทำให้ตุ๊กๆคันนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศงานปาร์ตี้ในพัทยาได้อย่างลงตัว โครงสร้างภายในรถก็ถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้น เบาะนั่งใหม่บุฟองน้ำแบบ Memory Cushion ทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายแม้จะเดินทางเป็นชั่วโมง คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับการนำทางแผนที่เมืองพัทยาจุดท่องเที่ยวร้านอาหารและสถานบันเทิงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธและมีโหมดแปลภาษาในตัวเพื่อใช้สื่อสารกับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ทันที ลำโพงรอบทิศทางแบบ สี่ จุดให้เสียงที่คมชัดโดยไม่กลบเสียงรอบตัวมากเกินไป เพื่อความปลอดภัยในพื้นที่การจราจรหนาแน่น อีกหนึ่งรายละเอียดที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นกว่าตุ๊กๆทั่วไป คือระบบความปลอดภัยใหม่ที่ถูกติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์เตือนระยะด้านหน้าด้านหลัง ระบบเบรก เอ บี เอส สำหรับการหยุดฉุกเฉินบนถนนที่ลื่นจากไอน้ำทะเล และโครงสร้างเสริมความแข็งแรงที่ออกแบบมาให้ทนต่อแรงสั่นสะเทือนและการขับระยะยาวบนถนนขรุขระ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติที่ทำงานเมื่อเบรกแรง ทำให้รถอื่นมองเห็นชัดขึ้นลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในเส้นทางคึกคักยามค่ำคืน Pattaya Sparkling Tuk Tuk สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมชุดแต่งพิเศษในสไตล์รถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าทรงสปอร์ต ล้อแม็กซ์ สิบสี่ นิ้วแบบโครเมียมเสริมขอบปัดเงา บันไดข้างสีดำด้านไฟเบรกเส้นเล็ดแบบยาวที่ฝังในขอบหลังคาและชุดท้ายกระบะที่ออกแบบให้มีลายเส้นเฉพาะรุ่น พร้อมโลโก้ Pattaya Sparkling แบบนูนสามมิติทำให้ตัวรถดูเด่นจากทุกมุมมองและง่ายต่อการจดจำสำหรับนักท่องเที่ยว การตกแต่งภายนอกยังเปิดรับการ custom ส่วนตัว เช่นลวดลายสีสันแบบเรืองแสงพาพลายไทยสมัยใหม่ หรือชื่อผู้ประกอบการเพื่อสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรถแต่ละคัน สิ่งที่น่าสนใจคือเจ้าของรถตุ๊กๆหลายรายในพัทยาให้ความเห็นว่า Pattaya Sparkling Tuk Tuk สองพันยี่สิบหก ช่วยเพิ่มรายได้อย่างเห็นได้ชัด เพราะรถมีความโดดเด่นจนทำให้นักท่องเที่ยวเลือกใช้บริการมากขึ้น บางคันถูกเช่าเป็นรถถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ รายการท่องเที่ยวหรือใช้ในกิจกรรมอีเวนต์ริมชายหาด ทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมความบันเทิงของพัทยาในยุคใหม่ การควบคุมรถก็เป็นอีกส่วนที่ได้รับการพัฒนา คันเร่งไฟฟ้าใหม่ตอบสนองได้ไวขึ้น พวงมาลัยมีความนิ่งขึ้นแม้ใช้ความเร็วสูง ช่วงล่างปรับปรุงใหม่ให้การซับแรงได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับผ่านลูกระนาดหรือแถวถนนที่ใกล้น้ำทะเลซึ่งมักจะมีผิวถนนขรุขระมากกว่าปกติ ผู้ขับจำนวนมากกล่าวว่ารถรุ่นนี้ขับง่ายกว่าเดิมอย่างชัดเจน ใช้แรงน้อยขึ้นและมีความเสถียรเพิ่มขึ้นแบบรู้สึกได้ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบระบายอากาศและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารหลังคารถใช้วัสดุโปร่งแสงแบบใหม่ที่สามารถกรองแสง ยู วี ได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกไม่ร้อนจนเกินไปแม้ในตอนกลางวันบนชายหาดพัทยา นอกจากนี้ยังมีพัดลมหมุนเวียนอากาศติดตั้งบริเวณเสาด้านหลังเพื่อช่วยให้ผู้โดยสารนั่งสบายขึ้นในวันที่อากาศอบอ้าว เมื่อพูดถึงความเป็นสัญลักษณ์ของเมืองพัทยา คงไม่มีอะไรแทนที่ตุ๊กตุ๊กในฐานะรถคู่เมืองได้ง่ายแต่ Pattaya Sparkling Tuk Tuk สองพันยี่สิบหก ทำให้ตุ๊กตุ๊กก้าวไปอีกระดับหนึ่งในฐานะยานพาหนะที่สะท้อนความมีชีวิตชีวาของเมืองนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งสีสันความสนุกความทันสมัยและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เป็นทั้งรถรับส่งเป็นรถปาร์ตี้เคลื่อนที่เป็นรถท่องเที่ยวและยังสามารถปรับใช้เป็นรถบรรทุกเบาในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของรถตุ๊กตุ๊กดัดแปลงสไตล์ปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุด Pattaya Sparkling Tuk Tuk สองพันยี่สิบหก ซึ่งกำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการยานพาหนะในเมืองท่องเที่ยวของไทย หากใครมีโอกาสได้มาพัทยาในปีนี้อย่าลืมมองหารถคันนี้บนถนน เพราะคุณอาจได้สัมผัสบรรยากาศแห่งอนาคตของตุ๊กตุ๊กไทยที่กำลังถูกยกระดับไปอีกขั้น และถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม Ride Passion เพื่อที่เราจะได้พาคุณไปชมยานพาหนะที่น่าสนใจอีกมากมายในตอนต่อไป